มาเต้นกันหน่อยเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ แผ่นสะดุดแล้วเต้นไปก่อนไม่เป็นไรชะฮิฮิ โอเคเริ่มใหม่นะครับผมเมื่อกี้เสียงพี่ซันนี่มาแล้วขอเสียงให้ปอนหน่อยได้ไหมครับผม น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ เดี๋ยววันนี้ มีคนเต้นไปแล้วนะครับมีการประกวดไปแล้วนะครับผมอยากเต้นต่อก็เต้นได้นะครับแล้วก็ใครที่ไม่เต้นบนเวทีเมื่อกี้นี้อยากให้เต้นไปกับผมนะครับผมขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะฝั่งนี้ อ๋อยังกลัวอยู่เลยขอดูมือคนหน้าตาดีได้ไหมฮะ ตรงกลางมีบ้างคนหน้าตาดี โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมแม่เมื่อกี้มันขัด feel จริงๆกำลังจะเต้นซะหน่อยนะ <laughs> ร้อนไหมอ่ะด้านล่างร้อนไหม จริงว่า ยังไม่ทันมองเลยนะปิดหน้าอยู่นะ โอเคนะครับ สวัสดีก่อนเลยแล้วกันนะครับผมบางคนยืนงงนะครับว่าไอ้นี่ใครมายืนอยู่บนเวทีมาเด้งเด้งเป้าอยู่ตรงนี้นะครับผม ผม PorUnnop นะครับผม PorUnnop นะครับที่ไม่ใช่ปอทฤษฎีไม่ใช่ปอปฏิบัตินะครับผม PorUnnop นะครับ ฝั่งนี้นะครับผมใครเดินผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเราอยู่ ดูของแปลกสักครู่หนึ่งนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม รอเพลงผมแป๊บหนึ่งนะฮะ เต้นต่อได้นะเมื่อกี้โชว์ไปแล้วนะฮะ สุดยอดทุกทีมเลยนะครับผมวันนี้มาสนุกกันกับ Instax Mini จาก Fuji นะครับผม ไม่เป็นไร ครับผม
สวัสดีครับปอครับผม
สวัสดีครับผม
ระหว่างนี้นะฮะ
จะมาเต้นกับผมเหรอฮะ
เป็นย้อน เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะครับปอครับผม
อ๋อ ไม่เคยทำบนเวทีใช่ไหมครับผม
อะไรนะฮะ ผมมี สวิงนิดหนึ่งนะครับผม
อ๋อมีโชว์
พอแล้วครับปอครับพอแล้วครับสวัสดีครับปอฮะ
ครับสวัสดีครับผม
เอาปรบมือหน่อยได้ไหมฮะปรบมือหน่อยฮะทีหน่อยทีหน่อย ระหว่างนี้นะครับเรากำลังจูนเครื่องเสียงเนี่ยนะครับให้เข้าและจังหวะตรงกับเป้าของเขา
ใช่ครับผม
นะครับ
เมื่อกี้เป้าสะดุดนิดนึงแล้วผม
<laughs> เพราะว่า พอดีแบบลูกเขาเนี่ยมาแรงมากนะฮะ
L เกือบเคล็ดนะครับผม
แบบโอเอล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 
L I
เอลเลยใช่ไหมฮะ L L เกือบเคสเลยนะฮะลูปเขามาแรงครับนะฮะทำให้เราต้องปรับจังหวะใหม่นะฮะ
L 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 เกือบเคล็ด นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับผม
วันนี้อยากจะถามว่ารู้สึกไงบ้างมางานนี้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็ดูเข้ากันนะครับ Instax Mini Hello Kitty
กับท่าเต้นของผมนะครับผม
นะฮะ เราเห็นภาพ
ใสๆวัยรุ่นชอบมาก
คุณใจชอบ
ครับผม
ชอบชอบชอบ
ครับผม
ชอบ ผมอยากจะมีกล้องไหม Instax ขอสักหนึ่งตัว Instax แบบมีฟิล์มนะฮะฮัลโหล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 เร็ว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 
มาแล้วมาแล้วจะให้ผมทำอะไรครับผม
นี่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  อะไรนะฮะ
จะให้ทำอะไรกับกล้องครับ
คือจริงๆเราเห็นปอเนี่ยนะครับเต้นแบบเยอะนะ เราอยากเห็นปอแบ๊ว
เห็นผมแบ๊วเหรอครับผมยากมากเลยนะครับหน้าภูทรขนาดนี้นะฮะ
หล่อ เฮ้ยหล่อไหมหล่อไหมฮะ คุณมือเดี๋ยว
ไม่พี่ไม่ด้วย
อะไรนะ
ใจร้ายมากเลย
คือไม่ธรรมดาพูดได้เลยว่าหล่อมากพูดอย่างนี้นะฮะขอแบ๊วๆสักหนึ่งรูปได้ไหมครับ
อ๋อ โอ้ยากจัง
นะฮะดูสิลองนึกภาพนะครับผู้ชายสองคนอยู่บนเวทีถ่ายรูปให้กันละกันดูน่ารักจังเลย
ครับผม
เอาแบ๊วแบ๊วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอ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 เดี๋ยวปอ
ครับผม
ให้เปิดไงอ่ะ
โอ้ยเป็นพิธีกรงานเขาสปาเปิดกล้องไม่เป็นนะมัน
เดี๋ยวถึงแม้ผมจะ เฮ้ยหดได้ด้วยสุดยอดเลยเฮ้ยมันหายไปแล้ว ออกมาสิลูกโอเค
ผมไม่เข้าใจสิ่งที่พี่พูดอยู่
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
เอาใหม่ นะนับเลยครับ
ครับผม 1,999 900
เดี๋ยวผมลงไปนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นมาใหม่โอเค
พูดเล่น หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะปอครับผมมีคำถามครับผม
โอ้ย
ถ่ายครึ่งตัวแล้วปอจะแหกขาทำไมครับ
มันอยู่เฉยๆไม่ได้อะประเด็นอะ
เอาละโอเคครับปอครับหนึ่ง สองสาม เดี๋ยวนะฮะ
ครับผม
Instax Mini มันจะมาทีละรูปครับ
เอาล่ะมาทีละรูปใช่ไหม
เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราเซ็นแล้วแจกเลยจังหวะนี้ อีกรูปครับปอครับแบวครับแบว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 ครับแบวหนึ่งสองสาม
ตรงนี้เหยียบเท้ากันเล่นหรือเปล่าครับตรงนี้
ปอครับ ปอครับ อีกหนึ่งลูก
นี่
เฮ้ย
ตอนนี้
เดี๋ ยวคือพี่ไม่ได้อะไรนะแต่พี่สงสารกรรมการข้างหน้าหนู ว่าหูดับเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนแรกก็คิดว่ากรี๊ดชื่นชมนะครับตอนนี้คิดว่ากรี๊ดขับไล่แล้วล่ะ
เดี๋ยวนะครับหนูใครขโมยโทรศัพท์หนูเหรอคะ ทำไมหนูต้องท้อขนาดนั้นปอครับ
คิดครับผม
มางานนี้แล้วครับ
ทำไมฮะ
เราจะถ่ายรูปปอหน้าที่ปอไม่เคยทำมาก่อนเอาประหลาดสุดๆแบบเมื่อกี้ได้ไหมครับ
โอ้
หนึ่ง
เอาไงให้
เอาแบบเมื่อกี้เลยหนึ่ง
เอาไงดี
สองสองสองสาม
โอ้โห โอ้ เป็นไรครับตรงนั้นเป็นไร ใจเย็นนะใจเย็น
เดี๋ยวนะฮะ
ครับผม
ปอลงไปนี่นะครับ
น้องเขาต้องการกำลังใจนิดนึง
กอดได้นะครับแต่อย่าจับเอวนะฮะ
ครับผม
ถ้าจับเอวนี่ จับเอวได้เป็นเรื่องนะฮะ
เหมือนโอ้ย โทษนะครับผม
ครับ
แดกนกหวีดมาหรือเปล่า
ไม่ คุณ
ขอโทษนะแซวเล่นแซวเล่น โอเคเก็บเมื่อกี้ตอนพี่ร้องเพลงด้วยนะ
เดี๋ยว
ชื่อทีมอะไรเนี่ยทีมนี้ทีมอะไร เขาพลังเยอะจริงๆนะฮะ เสียงแหบหมดแล้วใช่ปะ
For July for July
พี่ว่าแหบตั้งแต่ใช่ น้ำลายเต็มหน้าผมแล้วนะครับ
แต่ขึ้นทางนี้เลยเหรอครับปอทางนี้ดีกว่าครับปอครับเฮ้ยปอเฮ้ยทำไมใส่
เกือบไม่รอด
แม่ไม่ธรรมดาอ่ะ ระหว่างที่เรานะฮะรอตรงนี้นะครับเราจะเอาปากกาให้ปอเซ็นนะฮะ นะครับ เอาปากกาให้ปอเซ็นขอฝากกล้องด้วยนะฮะฝากกล้องด้วยนะ ปอครับ ระหว่างนี้ถือว่ามาโชว์ตัวกันเลยทีเดียว
ครับผม
โอ
พูดคุยแล้วกัน้นะผม
หน้าปอประหลาดมากพูดเลยครับปอ
ก็พี่บอกให้ผมทำหน้าประหลาดนะ
จำหน้าตัวเองได้ไหมฮะ เรียกว่าแทบจะจำหน้าไม่ได้
เฮ้ยแต่มันก็แอบดูน่ารักเหมือนกันนะ
ไอ้ยา
น่ารักเพราะว่าถ่ายจากกล้อง Instax Mini นั่นเองครับผม
โอ้ดีมากเลยครับผมอาเซนครับผมปอครับเดี๋ยวผมถือไม้ให้
โอเค
เดี๋ยวแจกเลยนะเดี๋ยวแจกเลยแจกเลยแจกเลย แจกเลยแจกเลย เราแจกเลยแจกเลยเราไม่เก็บไว้ไม่เก็บไว้เราแจกเลย อันหนึ่งรูปครับปอครับ โอ้เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ รูปนี้ limited edition มากพูดเลย นะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณครับอับไมค์คืนปอ
อ๋อ
นะฮะปากกาอยู่ที่ผม ระหว่างนี้เราเอารูปแรกก่อนดีกว่า
ครับผม
รูป love you
น่ารักน่ารัก
รูป love you ใครอยากได้บ้าง
ปกติ
มาหน้าเวทีสองคนพอสองคนตรงนี้เร็ว
วันนี้แล้ว
สองคนเร็วสองคน
หนึ่งสอง โอ้โห
ปอครับเราต้องลงไปนั่งกับเขาแล้วล่ะครับปอ เพราะว่าตัวเขาน่ารักมากเลยอ่ะตัว
น่ารักมาก แนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่ออะไรคะ ชื่อการ์ตูนค่ะการ์ตูนมากับใครคะ
ชื่อการ์ตูน
คุณแม่อยู่ไหนเอ่ย
มากับแม่ คุณแม่อยู่นั่นนะครับผม
คุณแม่อยู่นะ คุณแม่ได้บอกคุณลูกว่าแม่ตัวใหญ่โลกลูกอุ้ย
<laughs> เมื่อกี้เห็นคุณแม่ผลัก
ไม่ได้พักครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้พัก
เอาละ
เขาเรียกว่าค่อยๆสะกิดให้ลูกไป
อ๋อครับผมอีกคนชื่ออะไร
นะอีกคนชื่ออะไรคะ
ชาชา
ชา คุณปอครับ
ครับผม
คุณว่าคุณแบบเต้นอย่างนั้นแล้วนะฮะน้องคนนี้พูดเลยว่าไม่ธรรมดา
จริงป่ะ
อาชาเหาะเหินกันเหาะเหินเดินอากาศ
เมื่อกี้ผมมาไม่ทันขอสักท่าหนึ่งได้ไหม
สักท่าโชว์ได้ไหมสักท่านะฮะฮะ เต้นไม่เป็นนะพี่ลองดูดิลองดูดิเป็นเต้นไม่เป็นยังไงฮะเต้นไม่เป็น
เต้นไม่เป็น โอ้
ปอครับ ปออย่ายอมครับผม
โอ้ มีองศาโค้งๆได้แล้วก็หมุน
โอ้โห ชาชาลูก
โอ้
เป็นผู้หญิงนะลูกลองเปลี่ยนท่าอื่นดูนะลูกนะ
เดี๋ยวตอนนี้ฝากใครว่างนะวิ่งไปซื้อยาอมให้น้องเขาหน่อยนะครับตอนนี้
ลูก ครับผมลูกเปลี่ยนท่าอื่นนะลูกนะขอสู้อีกหนึ่งท่าแต่ไม่เอาท่าอีกสักหนึ่งท่าพี่ขอ
มีท่าอะไรมีท่าอะไร
ฟอสฟอสฮะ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 ฟอส
ฟ้อนเหรอ
ฟอสฟอสคืออะไร
โอ้โห
เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 เดี๋ยวนะพอ เดี๋ยวนะฮะ ก่อนที่คุณจะทำถือไมค์ครับผมก่อนที่
นี่คุณปรึกษาผมสักนิดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว ก่อนที่คุณจะทำอะไรนะครับคุณคิดถึงอนาคตว่าจะร้องเพลงได้ไหมแม่จะอยู่กับใคร
อันนั้นน่ะสิ
นะครับแล้วก็ ภรรยามีย่าง
น้อง
คิดก่อนนะครับ
โอ้โหถ้ามันยากอ่ะ
ถ้ายังไม่คิดครับผมเอวดอกขึ้นมานะครับสันหลังหักขึ้นมา
กลัวเป้าจะฉีกนะครับผม
จบนะฮะ พี่ชอบมากขออีกหนึ่งท่า
เมื่อกี้เรียกว่าท่าอะไรนะฮะ
เขาเรียกว่าขิงหน่อยขอแบบ
เอาเบากว่านี้หน่อยได้ไหม
ขอปั๊บลองขอท่าไม่คิดเลยท่าไม่คิดเลย
อ่ะ
ท่าอะไรนะ back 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 back
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ นึกแล้วจุกขึ้นมาทันทีเลยนะ
เย้ปอ
จังหวะสุดท้ายเมื่อกี้นี้
โตปอทำได้ไหม
เอาผมลองดูก็ได้มา
ปอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยว ปอ
นี่
เดี๋ยว
คิดว่าจะทำได้กันจริงๆเหรอเนี่ย
ปอดูผม
เอาพี่ทำผมถือให้ครับ คอยซ้ำเติมกันนะครับทุกคนนะฮะ เตรียมตัวเต็มที่เลยนะฮะขอเสียงโห่ดังๆนะครับผม ผมรอดูผมรอดูผมรอเอาใจช่วยครับผม พูดคุยเหมือนเดิมดีกว่าครับมา อ่ะ
คุณถ้าเมื่อกี้ที่ผมไปเรียนจากนิวยอร์กมาฮะ
ผมมันยากมากเลยเมื่อกี้มันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวนะ เอาจริงเหรอจริงเหรอ
นะ
มันยากมากครับ
มันยากมันยาก
มันยากมากเอาเป็นว่าสองรูปนี้นะฮะ
ให้น้องเข้าไปเลยดีกว่า
คนละรูปเลยละกันนะครับผมนะฮะมอบให้มอบรูป
ครับผม
love you ให้น้องน้องอะไรนะคะ
น้องการ์ตูน
การ์ตูนเอาปรบมือหน่อยนะคร
น้องการ์ตูนขอบคุณคัรับ
บ รูปนี้
ให้กับชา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 
โทรศัพท์ใครลูก
ชาชาท่ายากนะฮะ
เซลฟี่ไหมเซลฟี่ไหม
เดี๋ยววันหลังมาสอนพี่เต้นบ้างนะพี่จะได้เต้นแบบโอ้ยโกรธไหลย้อนแล้วก็ตีแล้วก็ปักอย่างเงี้ยนะครับผม
ไม่เอา ครับผม เดี๋ยวได้รูปยัง เดี๋ยวได้รูปยังได้รูปยังครับ ได้รูปแล้วอยู่ทำไมล่ะครับลูก
สงสารเด็กนะฮะ
นะอ่ะ
เขาบอกว่าให้โอ้มีโอ้ โอ้
ปอ
คนหรือไส้เดือนนะฮะ ครับผม
ประเภทนี้เขาเรียกว่าขิงอ่ะ เขาขิงนายอ่ะปอ
ขิง คืออะไรครับผม
ขิงคือบัฟนายอ่ะดูดิเขากลับไปอย่างนั้นอ่ะคุณขึ้นเวทีคุณอย่าขึ้นท่าปกตินะครับอ่ะผมไม่ได้พูดอะไรนะ
อ๋อ
ผมไม่ได้พูดอะไรนะ ผมไม่ได้พูดอะไร
ผมต้องขึ้นยังไงเหรอ
นี่เดี๋ยวผมเป็นพิธีกรเดินขึ้นปกติได้ไม่เป็นไรแต่คุณน่ะขึ้นเวทีปกติไม่ได้อ่ะผมไม่ได้พูดนะ
ผมก็ขึ้นปกติได้เหมือนกันนะ
มาขึ้นปกติ นะฮะ
โอ้แค่นี้ก็ เจ็บแล้ว
ปออย่าว่าอย่างนี้ไงนะ
ครับผม
เดี๋ยวแม่เขาจะอยู่กับใคร
อ๋อ
คิดถึงแม่คิดถึงที่บ้านไว้นะปอนะก่อนทำอะไรปกติเลยครับปอนะ
โอเคครับผมขึ้นปกติดีกว่า ชาชาสุดยอดมากครับผมขอเสียงให้น้องการ์ตูนกับชาชาหน่อยครับ
ปอ ผมอยากจะทำบ้านนะครับตอนนี้นะฮะทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วฉะนั้นผมขอดังๆให้กำลังใจปอหน่อยขอเสียงให้กับปอเอสหน่อยเร็ว
ขอเสียงหน่อยเร็ว เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่า ฮิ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  พวกผู้หญิงมีเข้าแต่ยากเขาคันสุดยอดเป็นเลิศเลยละใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมายิ่งกว่าสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวนยิ่งตอนยิ่งต้องทะเลาะต้องชิงด้วยไม่งั้นก็ไม่มีทางสู้เธอได้หรอกปรบมือจงรื้อฝืนฝืนถอยหาเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมะวอทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่า ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ด้านข้างยกย้ายใส่สะโพกนะครับ ก็นิสัยผู้หญิงนี่แหละเขาว่าสุดยอดที่สุดในโลกคนที่บริโภคโปรดจะเอาอกเอาใจตามอกตามใจถึงยังไงก็ต้องยวนยวนย้อนกันไปก็รักไงไม่มีทางสู้เธอได้เราขอร่วมมือเธอหรือฝืนฝืนว่าถ้าเรื่องเก่ามาทะเลาะเรื่องที่เคยโกรธเคืองก็เรียกคืนมาทะเลาะนึกขึ้นได้ทีไรก็เอามาสับมาเฉาะโกรธกันตั้งแต่ปีมาวทุกเรื่องยังจำได้อีกเนาะที่ร้องดังๆพร้อมกันว่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน ผู้หญิงนี่ตรงนี้น่ากลัวมาก เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อ ขอให้ทุกคนยกมือขึ้นมาสูงๆปรบมือพร้อมกันมา และส่งเสียงท่านต่อไปพร้อมกันดังๆมาเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่า ผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน เขาเรียกว่า โกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน โอ้ อึบอึบหน่อยอึบหน่อยอึบหน่อย อึบอึบ เหนื่อยไหมน่ะ น่าสงสารลูกคอเขานะครับผม สนุกไหมฮะ ไม่เห็นเต้นกันเลยนะผมเหมือนคนบ้าอยู่คนเดียวนะครับวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็มีบ้าอยู่ 4-5 คนตรงนี้อีกกลุ่มน่ารักมากเสียงดังมากนะครับเฮฮานะครับผม เอาละเอาละ เพลงต่อไปที่จะร้องให้ฟังกันนะครับผมเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสัตว์เอ้ยล่าสุดนะครับ ขออภัยนะครับผมล่าสุดนะครับผมก็ เป็นเพลงช้าๆเพลงแรกในชีวิตของผมนะครับมีใครเคยฟังมาก่อนบ้างไหมฮะ มีป้ายไฟยกขึ้นมานะครับผมเคยฟังใช่ป่ะ ไม่เคยเหรอ จ้าเห็นนั่งปั่นวิวกันอยู่นะครับช่วงนั้นนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังนะครับผมเป็นเพลงช้านะครับชื่อเพลงโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บเดี๋ยววันนี้ เคยฟังป่ะ เคยป่ะ มีรสนิยมมากเลยนะฮะ อยากฟังไหมครับ เดี๋ยวผมร้องให้ฟังเลยดีกว่านะผมเพลงนี้นะครับเป็นเพลงสำหรับยังครับ เป็นเพลงสำหรับคนที่กำลังโสดอยู่นะครับหรือว่า มีความรักแต่ว่า ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับผม เวลาเห็นใครเขารักกันก็รู้สึกมันอิจฉาเนาะ เดี๋ยวมาลองฟังกับโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บครับ
เป็นโสดก็เหงา ก็เหงารักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่
คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ ขอดูมือคนที่ อยากสม หวังในความรักหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่มีใครหัวใจก็เปลี่ยวอยู่คนเดียวก็ทรมานเห็นใครเดินด้วยกันรักกันแล้วมันอิจฉา คนอื่นแค่หนาวแต่ว่าคนขี้เหงาหนาวใจยิ่งกว่าจนว่าฟ้าให้มาได้พบเธอ คนน่ารักก็รักไม่จริงเบื่อก็ทิ้งก็คว้างกันไปโชคดีไม่เท่าไรโชคร้ายก็มาให้เจอ Hello เตรียมเป็นเจ้าชายแล้วให้เป็นไอ้ควายหน้าตาเซ่อๆได้แต่ช้ำแต่เธอจะเป็นจะตาย เป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาก็เจ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม เป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่ คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ คนน่ารักก็รักไม่จริงเบื่อก็ทิ้งก็คว้างกันไป โชคดีไม่เท่าไรโชคร้ายก็มาให้เจอ เตรียมเป็นเจ้าชายกลับได้เป็นอีควายหน้าตาเซ่อๆได้แต่ช้ำแต่เธอจะเป็นจะตาย เป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาก็เจ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม เป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่ คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ เป็นโสดก็เหงา รักเขาก็เจ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหมขอดูมือได้ไหมครับผม เป็นโสดก็เหงาก็เหงารักเขาแต่เขาก็ไปมีใหม่ คนดีๆมีไหมฉันอยากเจอ เป็นโสดก็เหงาก็เหงา รักเขาก็เจ็บทุกที ไม่เคยพอดีเลยใช่ไหม กอดตัวเองไว้ก็หนาวตั้งใจกอดเขาเขาก็เหมือนใส่ เป็นเพียงคนโชคร้ายตลอดปี คนดีๆอยู่ไหน ฉันอยากเจอ แด่คนโสดทุกท่านครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรนะฮะ เมื่อกี้ได้ยินโสดหาเหาเหาเจ็บเจ็บอะไรไม่รู้นะครับโสดก็เหงารักเขาก็เจ็บนะครับตอนนี้ MV ปล่อยแล้วนะครับไปดูกันได้นะครับผมเพลงช้าเพลงแรกให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม เอาละเอาละ ได้เวลาสนุกต่อแล้วนะครับผมเพลงต่อไปนะครับเพลงสุดท้ายของผมแล้วเพลงนี้อยากให้ทุกคนนะครับเต็มที่นะครับผมเพลงนี้โสดเหมือนกันแต่ว่าไม่ธรรมดาเป็นโสดกระปิบกระปอยนะครับผม ร้องได้หรือเปล่า ไม่ได้เหรอ ใจร้ายอ่ะคนนี้ใจร้ายมากเลยถึงร้ายก็รักนะครับผมเพลงต่อไปเพลงสุดท้ายแล้วโสดกระปิบกระปอยใครร้องได้เช่นร้องใครร้องไม่ได้นะครับผมโชว์สเต็ปกันได้นะครับผมมาเลยฮะ เสียงมาเสียงมา ความน่ารักของเธอน้ำมันเด้งโด ออร่าหนุ่มฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่นโคตรอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคน เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆโสดไหมจ๊ะ จะได้เราพูดว่า I love you เธอบอกให้ดูเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ทุ่มที่สองเธอแฟนไม่มีแต่อยากจีบเธอเอาเบอร์ฉันไปมาเลยนะคืนนี้ดีแต่เธออีกทีเธอรีบโทรมาจีบช่วยรับหน่อย ความโสดนะมันก็ปิดกระปายก็ปิดกระปายก็ปิดกระปาย เป็นร้อยเป็นร้อยจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลา
โอ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็มมา ขึ้นบนเวทีเลยดีกว่ามา เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตรงหน้าผาทุกคนสวยมาโยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอยากคิดจะต่อเวลาให้ยากอยากโทรไปหาแม่บอกว่าเธอ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นของ เลยอยากจะถามเอาให้ชัวร์ๆด้านนู้นโสดไหมฮะ จะได้กล้าพูดว่า I love you เธอบอกให้ ตอนนี้ถึงตีสองกระจายมาได้นะกระจายมาจีบเธอเอาเบอร์จะไปมาเลยนะกันให้ดีแฟนเพลงอีกทีเธอรีบเข้ามาให้พี่ด้านล่างอย่าแพ้ด้านบน ว่าความโสดกลับบ้านก็เป็นกระไฟก็เป็นกระไฟก็เป็นกระไฟฟ้าโสดก็ติ๊กเป็นร้อยติ๊กเป็นร้อยติ๊กเป็น200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเข้ามาก็ได้เวลา โอ้ยเซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็มคราวนี้ท่าเด็ดมาเลยมา
มีโปรโมชั่นดีๆความโสดแบบเนี้ยไม่มีมาบ่อย
โอ้โหโอ้โห
ไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อย
มาโทษ
ขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อย
แย่งงานการพี่หมดแล้วมั้งเนี่ย
จุดนี้รีบจีบเลยพี่ความโสดหนูมี พูดเลยอย่าหยอดนะคะ
เสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยแล้ว อะไรใส่มาเลยมั่วเลยมั่วเลย ท่อนสุดท้ายแล้วผมอยากให้ทุกคนในที่นี้นะผมช่วยผมร้องด้วยนะฮะ ว่าความโสดก็ ดังๆโสดกิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กจะ200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลา อีกรอบหนึ่งความโสดกลับบ้านก็เป็นกระไฟก็เป็นกระไฟก็เป็นกระไฟ
ไลน์มานะ
โสดก็กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็น200โสดเป็นบางเวลาที่แฟนเธอมาก็ได้เวลา ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เซ็งเดินเจอตัวแม่เต็มเต็ม ของลงไปของลงไป
มากพี่ หล่อ
โอ้ ตายแล้วตายแล้ว
โทรมานะ
รถจบมาตรงนี้ โอ้โห
โอ้โห เจ๋งเลยทีเดียวครับขอเสียงปรบมือให้กับปอด้วยนะฮะแล้วก็ทีมแดนเซอร์ด้วยครับปรบมือหน่อยให้น้องๆนะครับปออยู่ก่อนเลยนะฮะปอครับอีกหนึ่งคนครับขอเสียงกับซานี่เลยเชิญเลยมา
เนี่ย น่ารักมาก
Come on girl come on girl come on girl เอาละครับวิ่งเลยฮะวิ่งเลยโอเควันนี้ครับเรายังอยู่ด้วยกันนะฮะกับทั้งคู่นะครับในวันนี้
ครับผม
อยากจะบอกว่าเวลาของเราเนี่ยล่วงเลยมามากพอสมควรแล้วเยอะเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตข้ามช็อตเลยทีเดียวขอส่งมือครับต้อนรับผู้ใหญ่ของเราหนึ่งท่านฮะคุณสภารัตน์ประดิษฐ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการครับบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดครับขึ้นมอบกล้องบนเวทีด้วยนะฮะได้รับไปเลยครับกับ Instax Mini สมใจเดี๋ยวจานี่กีทำไมครับ
ดีใจสิคะคุณขา
เขาบ่นตั้งแต่แบบ หลายสัปดาห์มา
ดิฉันบ่นตั้งแต่พาไปหาดใหญ่แล้วว่ายังไงดิฉันก็ต้องได้ค่ะ
เอาล่ะครับผม ดังใจครับผมเอามอบเลย
ดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
มอบเลยครับปรบมือนะฮะคุณแพรมอบเลยครับเอาปรบมือหน่อยนะฮะ โอเคครับผมเอาคุณปอมารับบ้างคุณปอมารับบ้าง โอ้โห
สวัสดีครับผม เหนือกว่านิดนึง
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมนะฮะเอาละครับตอนนี้เนี่ยขอบคุณนะครับพี่ตี้สาวสวยทั้งสองท่านคุณแพรอยู่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับคุณแพรครับผมคุณแพรบอกว่าอยากถ่ายรูปคู่นะฮะกับคุณปอแบบ2 ต่อ 2นิดหนึ่งนะฮะหนึ่งรูปนะครับเอาปรบมือหน่อยฮะปรบมือหน่อยนะครับ เดี๋ยวซานี้จะน้อยใจซานี้ขยับหน่อยซานี้ขยับหน่อย คู่เลยไม่ได้ตรงกลางครับตรงกลางขนาบข้างตรงกลางเลยครับเชิญเลย